ไม่เห็นนี่เดี๋ยวจะทักบอกให้นิดเดียวไอ้ตัวนี้เป็นมันอยู่ในตู้ไม่เกี่ยวมันตัวละ
สวัสดีค่ะ ตู้อบไฟฟ้านะคะ แบบใช้ได้2ระบบ มาทดลองกันค่ะ ไฟฟ้าให้ดูค่ะ
อ่ะเวลาเราเสียบปลั๊กไฟมันเข้าก็จะขึ้นเป็นเห็นปะสีฟ้าขึ้น แต่ยังไม่ทำงานจะทำงานตัวเมื่อเราสับมันเอาขึ้นปุ๊บพอตัวนี้ติด พัดลมตัวนี้ทำงานตอนนี้ทำงานสองระบบคู่กันแล้ว คู่กันแล้วสองระบบเลย คู่กันแต่ความร้อนตัวนี้ยังไม่ทำงานทำงานต่อเมื่อเราปรับ เนี่ย40องศาไม่ทำงานเพราะในตู้มันเกิน40 60ตอนนี้ในตู้ไม่ถึง60เนี่ยมันทำงาน
แล้วมันสูงสุดได้กี่องศา
ก็ ร้อยแหละแต่ปัญหาคืออย่าไปปรับเกินขนาดนั้น
แล้วขาด
เดี๋ยวมันจะไหม้
ใช่เพราะมัน overload เพราะว่าตู้เนี้ย
มันจะร้อนไปเรื่อยมันไม่ลดใช่ไหม
มันลดมันก็ตัดแต่ปัญหาตู้มันจะพังไวเพราะว่าระบบความร้อนตัวเนี้ยเป็นการตากแห้งไม่ได้เป็นการทำให้สุกถ้า100 องศาคือเป็นการสุกแล้ว
ต้มเดือดเลย
ใช่
อันนี้ก็คือเอาระดับ60นี่แหละปกติดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าตากอะไรด้วยนะถ้าตากกล้วย60ไหมนะ
เหรอ
ใช่ตากกล้วยต้องลดมาเหลือ40
อืม
50
เดี๋ยวก็แหมมันสมองไม่ค่อยดีก็ต้องจดนี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูส่งในไลน์ก็ได้
เดี๋ยวส่งในไลน์ให้
เดี๋ยวส่งในไลน์ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
มีใช่ไหมเหมือนเป็นคู่มือว่า
ในไลน์
ใช่
ใช่ใช่
ไฟฟ้า
เหมือนเป็น
คู่มือมี
ประเภทไหน
คู่มืออะไรอย่างเงี้ย
มีคู่มือก็มีเอามาไหมเนี่ย
เดี๋ยว
คู่มือมาเปล่าคะ
เอามาเดี๋ยวให้
เออ
หนูส่งในไลน์ให้ก็ได้
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนเดียวนะ
มาคู่มือไว้ดีกว่า
ใช่ใช่
พอใช้หลายคนแล้วเดี๋ยวมันไม่รู้ว่าคนโน้นมาทีคนนี้มาที
เนี่ยตอนนี้ทำงานร่วมมาเลยสองระบบ
อันนี้ก็ไม่ถูกข้างในไม่ได้แล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ได้แล้ว
เว
ก็ไม่ได้
ถ้าสมมติถ้ากำลัง
ได้ เนี่ยเราจับได้แต่อย่าจับข้อเนี่ยจับได้เนี่ยลองจับดูได้
จับเลย
อ๋อจับได้กำลังทำงานเราก็เปิดเอาของใส่ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ได้
ปกติแต่ย่าอย่าไปถูกข้อนั้นแล้วกัน
ได้ ใช่ครับใช่ครับ
ก็มันมี เหมือนเหล็กแดงๆเผาไฟอยู่แล้ว
อันนี้จับก็คือ
ใช่
ได้
ใช้มือเนี่ยนะไม่ช็อตไม่อะไรนะ
ใช่ครับไม่ช็อตไม่ช็อตดึงมา ไม่ช็อต
ค่ะ
อันนี้ล้างมาทำความสะอาดมาให้แล้ว
ยัง
ยัง
ยังค่ะ ยังค่ะ
แค่ประกอบมาเฉยๆก็เราก็เช็ดทำความสะอาดได้
เออ
เช็ด
ทีนี้เวลาเอาน้ำสาดไปเนี่ยสมมติ
ครับ
ต้องดับเครื่องไฟฟ้าก่อน
ดับค่ะดับ
ดับก่อนก็ได้เพราะว่ากันกระแสไฟมันวิ่งเข้าหาตัวเรา
แล้วเวลาเอาน้ำล้างไปเนี่ยก็ยกตะแคงให้มันไหลเข้าในตั้งหนึ่งเปล่าหรือมันจะไหล
ไม่ให้มันไหลออกฝั่งนี้
ไม่ค่ะ มันมีตรงนั้น มันออกทางข้างหน้าค่ะ
ออกหน้าคือตรงนี้จะมีรูอยู่
อ๋อจะทำรูไว้ให้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ ทำไว้
คือเราไม่ต้องไปยกมันไหลมันเทมันจะไปเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันก็ไหลของมันเอง
ก็เราก็หาอะไรหนุนร้อนเนี่ยเห็นไหมความร้อนมันได้มันตัดแล้ว
ตัดต่อโดยอัตโนมัติค่ะ
เนี่ยตัดแล้ว คือมันได้60แล้วในตู้ ถ้ามันต่ำกว่า60มันก็ต่อ
อ๋อ
ถ้าแดดมันทำได้60ไฟฟ้าก็ไม่ต่อ
ค่ะมัน
ถ้าแดดทั่วๆไปสูงสุดได้เลย60
เกินเกินเกินถ้าแดดร้อนๆอย่างบ้านเรา35เกือบ40เนี่ยข้างในต้อง70-80เลยนะ
มาตรฐาน เกินแล้ว อ๋อ
แล้วเวลานั่นก็บิดขาล็อกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับล็อกไม่ให้มันไหล
ใช่ค่ะ ใช่ล็อกขาได้ค่ะ
ล็อกสองข้างเลยใช่ไหม
ใช่ฮะไม่ให้รถไม่ให้ไหลคืออย่างนี้ไม่ไหลหรอกเพราะที่มันเรียบถ้าเว้นที่
ใช่ค่ะ ที่มันเรียบ
วางที่ชันๆอ่ะ
และไอ้ลูกล้อนี่ความทนของลูกล้อนี่ดีกว่าไอ้อย่างเป็นยางๆใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้มันจะแข็งไง
อันนี้เป็นพลาสติก นี่พลาสติก
พลาสติก
ยางเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ขาด
ไม่พูดถึงที่จะเปลี่ยนอะมันสวมไม่เฉยหรือว่าต้องเชื่อมต่อเชื่อม
เชื่อมมาเชื่อม
เชื่อมค่ะไม่ต้องเปลี่ยน
อ่า
จริงๆจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
แล้วค่ะแค่นี้มันแค่รองรับเฉยๆ
ไม่ เผื่อมันแตกเผื่อมันอะไรเงี้ยนะ
อ๋อถ้าแตก
อ๋อไม่แตก
ก็ได้แต่แตกยาก
เออ
ค่ะยากมาก
ยากมาก ตู้พังแล้วล้อไม่แตกเลย
<laughs> ค่ะ
เพราะล้อพวกนี้ไม่ได้วิ่งแบบรถแค่เข็นขยับเคลื่อนที่ แล้วก็วางไว้เฉย
ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ 0875118951 และ 0914681281 ค่ะ
จ่ายผ่านแอปได้ใช่ปะ
ได้ได้
อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว